ผมสี่พักระหว่างทางนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะเกาะติดนะครับบอลพาเที่ยว นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเออบอลก็ทำอะไรกันนะครับหยิบโทรศัพท์นิดนึง นะ เราเคาะประตูนะครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอล
ยังเก็บของไม่เสร็จเลยครับแม่
โอ้ยเก็บของไม่เสร็จเลยวันนี้นอนสบายนะ
เอ่อโอ้ยมันต้องมีบ้างครับสบายสลับโอ้แล้ว
<laughs> เอ้ย
จังหวัด
เอ้ยวันนี้นอนนอนโรงแรมนะไม่ใช่นอนเต็นท์นะวันนี้นะ
จังหวัดคุณเล่นฝนตกซะทุกวันอย่างขนาดนี้
โอ้โหเออพี่น้องนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ฝนตกนะครับปัตตานีฝนตกมากเลยนะฮะช่วงคุณบอลมาช่วงจังหวะพอดีเลยได้เล่นน้ำฝนนะได้เล่นน้ำฝน
นอนโรงแรมหน่อยครับ
ทุกวันนะครับก็ งานของแกคลิปของแกที่ทำอยู่ตอนนี้คือทำในท่ามกลางฝนตกบ้างนะฮะแล้วก็มีแต่ว่าบรรยากาศก็อีกแบบหนึ่งเนาะไปดูกันก็ติดตามชมกันนะครับโอเคนะครับนี่ห้องพักคุณบอลนะครับวันนี้เราจะตะลุยกันอีกวันหนึ่งนะครับ กำลังจะเตรียมของ เพื่อจะลุยต่อนะครับวันนี้ลุยต่อ
วันสุดท้ายของจังหวัดปัตตานีนะทุกคนตอนนี้เราก็เก็บของขึ้นรถพร้อมแล้วและนี่เลยวันนี้เรามีแขกรับเชิญเย้ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะแบซีนะครับนั่นเองนะก็พี่ชายนะครับที่เรานับถือกันมานะก็ตอนนี้เดี๋ยวพี่ชายเราจะไปส่งนะครับออกจากปัตตานีนะแล้วก็เข้าสู่ยะลาไปลุย อ่าไปเลย ไป
เจอเจอแฟนคลับแล้วนะครับเจอแฟนคลับแล้ว ตอนนี้อยู่ร้านบางหนูดเนาะ
จัดการสังคม
นี่นะ ดูกล้องคุณบอลนะ ใส่แมสด้วยนะ เอ้ย ไม่ใช่ธรรมดา กลัวโควิด
โควิดต้องโควิดเดี๋ยวติดโควิดไป
เนี่ยที่เรามากินวันนี้นะร้านบางหนูดนะครับ
แล้วเนี่ยฝนตกแพรมๆแบบนี้นะได้จิบชาร้อนๆนะครับ เนี่ยนะทุกคนร้านน้ำชาเขาก็จะมีชาจีนร้อนแบบนี้นะหลังจากเราจิบอันนี้เสร็จนะครับก็นั่งพูดคุยซดชาจีนไปพลางๆนะฮะ
หมดแล้วถ้วยหนึ่งข้าวต้ม แซ่บมากเผ็ด คุณบอลต่ออันที่สองไข่กระทะครับไข่กระทะ ชาร้อน ฝนๆเนี่ย ฟินเลย
ไข่กระทะนะครับทุกคน อ่าแป๊บนึงนะเสียงมันเข้ากล้อง ที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันฮะไปครับแบร์
ครับผมเจอ
อิ่มอร่อย สดชื่น ฝนตกเราก็จะลุย
แยกดอนยางแล้วครับ กำลังเดินหน้าไปน้ำตกทรายขาว
สวัสดีครับพี่ ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสก็กล่าวไว้แล้วแหละ
เออ
เกิดไหม
เดือนมกราใช่ไหมเปิดเปิด
เออ เขาเห็นว่าจะเปิดทดลองก่อนประมาณสามเดือนถ้าเหตุการณ์ไม่ดีเขาก็
อ๋อปิดต่อ นี่นะฮะข้าวเกรียบเราก็กินนะครับ ดูดิพักเหนื่อยกินข้าวเกรียบฮะดูบอลพาเที่ยวดูล่ะ
อ่า ไม่มายะลาปัตตานีนราธิวาสมันต้องกินข้าวเกรียบ
กิน นี่ถูกนะ
อ่า อ่า อ่าต้องกิน
นี่ของพื้นที่เนี่ยข้าวเกรียบปัตตานีเนี่ยอร่อยแล้ว
อ่า
โอ้ดูลุงที่ขายเนี่ยนี่อยู่ที่วัดช่างให้นะครับทุกคน นะฮะวัดช่างให้วัดดังของปัตตานีนะครับ ก็ ใครที่มาเที่ยวปัตตานีก็เชิญชวนนะครับ แวะเวียนได้นะฮะที่วัดช่างให้ปัตตานี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ลำบากหน่อยนะช่วงนี้โควิดนะอาชีพไกด์นะ
<laughs> ใช่ครับ
เออ
เนี่ยผมเพิ่งมาคุกแรกนะตั้งแต่ต้นปี
เออ
เพิ่งมา
เนาะเออ
ตอนนี้เบี่ยงเลนต่อ ทั้งผู้กำกับทั้งดีไซน์ดีโปรดิวเซอร์นะครับ เขียนบท ถ่ายทำ ทุกอย่างอยู่ในคนเดียวกันนะฮะสุดยอดไหมฮะบอลพาเที่ยว นะนะครับ
<laughs> แต่พลุงพลังทัวร์
อ่า
ภาพนิ่งวิดีโอ
เนี่ยชีวิตจริงชีวิตจริงบอลพาเที่ยวนะฮะตอนนี้เบื้องหลังการถ่ายทำของแกจะเป็นลักษณะเนี้ย
เออ บางคนบอกโอ้ยพี่มาแล้วมาตีขนาบผมตรงทางรถไฟนะฮะแล้วก็ ก่อนถึงทางรถไฟอ่ะตีตีขนาบ
ใช่
เอานะเอาแล้วยังเอาแล้วยัง โอเค ก็ ดีใจที่ได้เจอดีใจที่ได้เอาสั้นๆสั้นๆนะเอาแค่นั้นแหละดีใจที่ได้แล้วก็โอเคเราว่า ไม่ใช่ได้อัดง่ายๆจริงๆเลย นั่นแหละเวลาพอขายปั๊บก็คือขนมจะไป ขอเข้าประมาณสักสามสิบวิ อ่ะครับทุกคนเป็นไงบ้างฮะกับสิบจุดเช็คอินแล้วก็สิบสถานที่เอา เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับสิบเช็คอินของแหล่งท่องเที่ยวในปัตตานีและสิบร้านร่อยจังหู้นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่นะที่เราร่วม เป็นไงบ้างครับทุกคนกับสิบเช็คอินของแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานีและสิบร้านเด็ดนะร่อยจังหู้ที่เราได้พาเจ้านี่นะ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ใหม่นะออกไปตะลุยหาประสบการณ์ใหม่ๆพร้อมกันนะแล้วนี่เลยฮะกับมิตรภาพของการเดินทาง นะฮะพี่ชายของเรานั่นเองแบบซี่อ่ะเดี๋ยวจบทริปเราก็จะไปลุยหาประสบการณ์ใหม่ๆที่จังหวัดยะลาก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ
ครับผมครับ
ที่ต้อนรับ
อ่า ครับขอบคุณบอลด้วยครับที่มาเยี่ยมเยียนปัตตานีนะฮะ
นะฮะ อ่าฮะ
เดี๋ยวโอกาสหน้ามาอีกมา ร่วมกันอีกนะครับผม
นะฮะตามนั้นนะเดี๋ยวเราออกไปลุยกับจังหวัดยะลากันต่อสำหรับวันนี้ก็ล่ำลาไว้เจอกันใหม่นะแบร์รอบหน้า
ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะไปแยกย้ายฮะ
ครับผมครับ
ออกไปลุยกันต่อฮะจังหวัดยะลารอเราอยู่ เอ่อ อัดอยู่ฮะซีนเสียแบร์อัดใหม่ ไม่เป็นไรฮะถ่ายถ่ายเลยก็ได้ฮะ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะ
นะครับ กว่าจะได้คลิปแต่ละคลิป นะเรื่องราวแต่ละเรื่องราวแต่ละที่ที่แกไปนะฮะบอลพาเที่ยวแกมีเบื้องหลังการถ่ายทำ อ่าลักษณะการ ออกแบบ create งานแต่ละอย่างออกมาเนี่ยกว่าจะได้นะครับไม่ใช่ง่ายเลยนะครับอ่านะครับสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายนะครับก็ ติดตามคลิปจนจบนะครับมีการแยกทางยังไงระหว่างซีระหว่างพักระหว่างตากับบอลพาเที่ยวโอเคครับบ๊ายบาย
โชคดีครับแปรไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย
ครับผม